สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ผมกสินันท์ครับอาจารย์ครับพอดีวันนี้
อ๋อครับ
มีโอกาสดีได้พบอาจารย์นะครับก็พอดีมีปัญหาอยากจะปรึกษาอาจารย์นะครับ
อ่าฮะครับผม
พอดีรถผมอะครับอาจารย์ครับมันสีครับมันบวมนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับอาจารย์ครับ
อืมลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเป็นไปได้อยู่สองประเด็นนะครับนะครับผม
อืม
ประเด็นแรกเลยเนี่ยอาจจะเกิดจากขบวนการทำสีที่ไม่ถูกต้องตามขั้นตอน หรืออีกประเด็นเนี่ยนะครับอาจจะเกิดจากสนิมที่เกิดขึ้นภายในที่เกิดจากความชื้นภายในอากาศก็ดีนะครับแล้วก็การเสื่อมสภาพของสารเคลือบกันสนิมเนี่ยนะครับผม
อืม ครับ อืม ครับผมแล้วทีนี้เราจะมีวิธีการตรวจสอบหรือว่าแก้ไขยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อการแก้ไขนั้นไม่ยากเลยครับผมแล้วก็วันนี้พอดีเลยผมกำลังจะแนะนำลูกศิษย์
ครับ โอ้โหโชคดีครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา
อ๋อ
รถที่เกิดสนิมเกิดขึ้น
ครับผมอืมแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เออ
นะครับ
มีมีวิธีการขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับขั้นตอนที่จะเตรียมการเนี่ยนะครับ
ครับผม
โดยรวมแล้วเนี่ยเราจะแบ่งกันเป็นประมาณสามเรื่องด้วยกัน
อ๋อครับผม
เรื่องแรกเราต้องดูก่อนนะครับว่า ขนาดของสีที่บวมเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเกิดจากสนิมเนี่ยมันมีบริเวณกว้างแค่ไหนนั่นคือหาขนาด
อ๋อครับผม
ของสนิมก่อนนะครับอันที่สองก็คือเราจะต้องพยายามที่จะ เคาะขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ
อืม
มาติดตรงที่มันเป็นสนิมเนี่ยนะครับส่วนที่สามก็คือ ยึดติดชิ้นงานที่เราเคาะขึ้นรูปใหม่ไปแทนที่สนิมตรงนั้น
โอ้โหครับผมอาจารย์แหมผมชักเริ่มสนใจมากอาจารย์เดี๋ยวผม
นะครับผม ครับ
เราทำกันเลยได้ไหมครับอาจารย์ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับผม
อ้าว
ขั้นตอนแรกเนี่ย
อ๋อครับผม
เราคงจะต้องไปดูกันก่อนนะครับว่าเครื่องมือและอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะต้องนำมาใช้
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวตามมาเลยแล้วกันนะครับผมเชิญครับผม
อ๋อครับผมครับ อ่าผมชักเริ่มสนใจครับผม
เครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมเคาะปะผุรถยนต์ก็มีดังนี้ ถุงมือผ้า มักใช้สวมป้องกันขณะปฏิบัติงานเคาะ เชื่อม การตัด หรือการสกัดเหล็ก ถุงมือหนัง ใช้สวมป้องกันขณะปฏิบัติงานเชื่อมไฟฟ้า หรือการเชื่อมแก๊ส การเจียระไน แว่นตานิรภัยแบบใส ใช้สำหรับใส่ป้องกันในตาขณะปฏิบัติงานเจีย สกัดเหล็ก งานเคาะ ตกแต่ง หรือสเก็ตภาพต่างๆได้ ผ้า ส่วนใหญ่จะมีการนำไปใช้สามลักษณะด้วยกันคือ ผ้าสำหรับนำไปใช้ซับน้ำ และคลุมชิ้นส่วนอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน ใช้ร่วมกับการปฏิบัติงานเคาะไล่บวม เพื่อให้ชิ้นงานโลหะหดตัว และผ้าสำหรับนำไปใช้เช็ดมือทำความสะอาดสำหรับช่าง ค้อนเคาะ สำหรับใช้ร่วมกับเหล็กรองเคาะ ในการขึ้นรูปตัวถังรถที่ยุบลักษณะต่างๆ ให้เรียบเหมือนเดิม พร้อมทั้งเคาะแผ่นโลหะให้เป็นรูปต่างๆ ได้แก่ ค้อนหน้าเรียบแบน ใช้ในการเคาะเก็บบวมหรือเก็บเรียบ ค้อนหน้านูน เหมาะสำหรับงานเคาะทั่วไป แต่สามารถนำไปใช้ในการเคาะจิก เพื่อเก็บบวมหรือเก็บเรียบได้ แต่เป็นลักษณะการลงไม่เต็มหน้า คือจุดใดจุดหนึ่งที่ลงค้อนจะต้องสัมผัสแค่รัศมีความโค้งของหน้าค้อนเท่านั้น ส่วนบริเวณปลายแบนบาง มักใช้สำหรับงานจิกตามร่อง สัน หรือตามมุมต่างๆ เครื่องเชื่อมไฟฟ้า เป็นการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้ ทำมีข้อดีก็คือ สามารถนำไปใช้เชื่อมเหล็กที่มีความหนาได้ โดยไม่ทำให้ปลั๊กเกิดความร้อนเหมือนกับเครื่องเชื่อมประเภทอื่นๆ เหล็กขีด ใช้สำหรับขีดเส้น หรือทำเครื่องหมายบนโลหะแผ่น ตะไบแบบต่างๆ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขัดถูโลหะ เพื่อตกแต่งหรือลบขอบคมชิ้นงานและรอยเชื่อมโลหะ สามารถแบ่งได้หลายๆลักษณะได้แก่ ตะไบโค้ง เหมาะสำหรับนำไปใช้ในการขัดสีโป๊พลาสติก หรืองานโป๊ตะกั่ว เนื่องจากคมไม่แข็งพอ จึงไม่เหมาะสมที่จะนำไปขัดกับพื้นผิวโลหะ ตะไบหน้าหยาบ ลักษณะของฟันจะหยาบมาก เหมาะสำหรับนำไปตกแต่งรอยแผล รอยตัด รอยต่อ ให้มีความเรียบและสม่ำเสมอ ตะไบหน้าละเอียด เหมาะสำหรับนำไปแต่งผิวงานให้มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น หินเจียระไนแบบมือถือ การใช้งานขึ้นอยู่กับลักษณะของใบที่ใช้ หากเป็นใบหินเจีย ใช้สำหรับขัดแต่งรอยเชื่อมได้ดี แต่หากเป็นใบสกอตไบรท์ ลูกบล็อก หรือลูกขัด ก็เหมาะสำหรับขัดลอกสีเก่าออก หรืองานสีโป๊ สกัด เหมาะที่สุดสำหรับใช้ในงานเคาะ ควรมีลักษณะปากทู่ รัศมีไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตร ชุดคีมจับแบบต่างๆ เป็นเครื่องมือที่ใช้บีบและจับยึดโลหะสองชิ้นให้ติดกัน เพื่อความสะดวกในการเชื่อมโลหะ และเคาะตกแต่งชิ้นงาน แบ่งออกเป็นหลายลักษณะด้วยกัน ได้แก่ คีมล็อก ปากซีแคลม ซึ่งจะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ คีมปากโค้ง เหมาะสำหรับจัดงานที่มีรูปร่างเป็นวงกลม แปรงลวด ใช้สำหรับขัดรอยเชื่อม รอยต่อ ทำความสะอาดชิ้นงานหลังจากการเชื่อม กรรไกรตัดโลหะแผ่น เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการตัดโลหะแผ่นบาง โดยจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ กรรไกรสำหรับผู้ถนัดมือซ้าย และถนัดมือขวา เหล็กรองเคาะ ใช้สำหรับรองรับหัวค้อนในการเคาะโลหะขึ้นรูป ซึ่งมีหลายรูปแบบด้วยกัน การนำไปใช้ขึ้นอยู่ลักษณะของการใช้งาน แท่นรองเคาะขึ้นรูป สมัยก่อนเรียกว่าทั่ง จะเป็นลักษณะของแท่งเหล็กไอบีม แท่นเหล็กรางรถไฟ หรือแท่นหมอนรถไฟ เหมาะสำหรับนำไปพับขอบพับมุมของเหล็ก ส่วนแท่นไม้ก็เหมาะสำหรับไปใช้ในการเคาะนำสันหรือเคาะนำร่องต่างๆ เหล็กขูดสี ใช้สำหรับการขูดลอกสีต่างๆ ชุดประแจบล็อก เป็นเครื่องมือสำหรับงานทั่วไป เกี่ยวกับการถอดประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เครื่องยิงรีเวตแบบใช้มือเหนี่ยวด้าม ใช้สำหรับยึดชิ้นงานด้วยหมุดย้ำ ชุดเชื่อมแก๊สอะซิทิลีน ประกอบด้วยถังแก๊สอะซิทิลีน ถังแก๊สออกซิเจน และด้ามเชื่อมแก๊ส โดยมีเกจด้านในใช้สำหรับวัดความดันภายในถังแก๊ส ส่วนเกจด้านนอกใช้สำหรับวัดความดันที่จะออกไปใช้งาน แต่ก็ไม่ควรเกินค่าที่กำหนด เครื่องเชื่อมแบบสปอตอิเล็กทรอนิกส์ ใช้สำหรับการเข้ารูปชิ้นงานแบบบันไดใหม่ ที่นำไปประกบกันแล้วนำไปเชื่อมใหม่กับการเชื่อมจุด กรรไกรลม ใช้สำหรับตัดแผ่นโลหะ นอกจากนี้ยังมีชุดเครื่องมือทั่วไปอันได้แก่ไม้บรรทัด ปากกา ปากกาสี ตลับเมตร เป็นต้น
อ๋ออาจารย์ครับ
ครับ
ผมเข้าใจแล้วครับอาจารย์ครับมันมีมากมายหลายอย่างมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมเพราะว่าเครื่องมือเหล่านี้นะครับมันจะถูกต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะ
ครับ อืม
เริ่มที่จะไปทำงานกันนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มทำงานนะครับผม
ครับ
ในการปะผุตัวถังรถยนต์เนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงเลยก็คือความปลอดภัยในการทำงานครับผม ครับ
อ๋อครับอาจารย์งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผมความปลอดภัยเนี่ยนะครับในการทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่สองเรื่องด้วยกันหลักๆนะครับ
อ๋อครับผม
สิ่งแรกที่ต้องคำนึงก็คือตัวเราเองนะครับ
อ๋อครับครับ
ส่วนที่สองก็คือที่ตัวรถนะครับตัวเราเองก็ต้องมีชุดป้องกันอันตรายก่อนนะครับ
อ๋อครับผม มีชุดป้องกันให้ตัวเราด้วย
ซึ่งก่อนที่ผมจะทำเนี่ยนะครับผมก็ต้องไป เปลี่ยนชุดก่อนนะครับส่วนที่สองเลยก็คือที่รถเนี่ยนะครับ
อ๋อครับผมครับ ครับผม
เราก็ต้องทำการถอดขั้วแบตเตอรี่รถยนต์นะครับและส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ
อื ม
ถ้าบริเวณนั้นอยู่ใกล้บริเวณถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องถอดออกก่อน นะครับหรือไม่ก็ต้องหาภาชนะหรือหาวัสดุอะไรที่จะมาป้องกัน
อืม
นะครับผม
อ๋อครับครับงั้นเราไปดูกันเลยไหมครับ
ครับผมงั้น ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับอาจารย์ครับ
สำหรับข้อควรคำนึงด้านความปลอดภัยในการทำงานมีสองส่วนด้วยกันดังนี้ ส่วนแรกคือผู้ปฏิบัติงาน ควรมีการแต่งกายที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติงาน โดยการสวมชุดป้องกัน สวมหมวก ผ้าปิดปาก ถุงมือ แว่นตานิรภัย ที่สามารถป้องกันอันตรายจากความร้อนหรือเปลวไฟได้ ส่วนที่สองก็คือตัวรถยนต์ โดยก่อนลงมือปฏิบัติงานใดเกี่ยวกับตัวรถยนต์ ให้ทำการถอดขั้วแบตเตอรี่ของรถยนต์ออกเสียก่อน รวมถึงถอดสิ่งของที่อยู่ใกล้กับบริเวณที่จะซ่อมแซมออกให้หมด สำหรับกรณีต้องปฏิบัติงานบริเวณที่อยู่ใกล้กับถังน้ำมันเชื้อเพลิง หรือถังแก๊ส ให้ทำการถอดถังน้ำมันหรือถังแก๊สออกเสียก่อน แต่หากไม่ได้ปฏิบัติงานใกล้กับถังแก๊ส ก็ให้ดำเนินการป้องกัน โดยการเตรียมถังน้ำและนำผ้าชุบน้ำมาคลุมถังแก๊สเอาไว้ตลอดเวลา นอกจากนี้ ควรศึกษาถึงวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย โดยในที่นี้จะขอแนะนำการใช้เครื่องมือที่สำคัญดังต่อไปนี้
เชื่อมแก๊สอะเซทิลีน เรามาดูส่วนประกอบของเครื่องเชื่อมแก๊สอะเซทิลีนก่อนนะครับ เครื่องเชื่อมแก๊สอะเซทิลีนเนี่ยจะประกอบไปด้วย ส่วนประกอบต่างๆหลักๆเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับจะเป็นถังแก๊สออกซิเจน นะครับ ซึ่งส่วนประกอบของถังแก๊สออกซิเจนเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยวาล์ว เปิดปิด ตัวถังแก๊สออกซิเจนนะครับโดยที่ ตัวถังแก๊สเนี่ยนะครับจะมี เกจปรับแรงดันนะครับอยู่สองเกจด้วยกันนะครับสำหรับเกจตัวแรกเนี่ยนะครับ จะบอกปริมาณของแก๊สออกซิเจนที่อยู่ภายในถัง ส่วนเกจตัวที่สองนะครับจะบอกค่าของแรงดันที่จะถูกปรับเพื่อให้ใช้งานนะครับได้อย่างถูกต้องนะครับ ส่วนวาล์วตัวนี้นะครับเป็นตำแหน่งวาล์วปิดเปิด แก๊สออกซิเจนภายในถังนะครับให้ผ่านมายังเกจตัวแรก ส่วนวาล์วตัวนี้นะครับจะเป็นวาล์วใช้ปรับค่าแรงดันของแก๊สออกซิเจนเพื่อเอาไปใช้งานนะครับส่วนสายของแก๊สออกซิเจนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสายเชื่อมแก๊สเนี่ยจะเป็นสีเขียว นะครับ สายสีเขียวนะครับเป็นสายนำแก๊สออกซิเจน เข้ามาภายภายในตัวเชื่อมแก๊สนะครับซึ่งตัวนี้จะต้องผ่านวาล์วกันกลับซึ่งมีลักษณะเป็นสีฟ้านะครับก่อนที่แก๊สออกซิเจนจะเข้าไปยังตัวเชื่อมแก๊สซึ่งบริเวณที่ผมชี้ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องผสมแก๊ส จะมีวาล์วควบคุมอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวาล์วควบคุม การไหลเข้าของแก๊สออกซิเจนนะครับซึ่งมีการเปิดปิดได้ตามปกติ นะครับ ส่วนสายสีแดงเป็นสายแก๊สอะเซทิลีนนะครับซึ่งต่อมาจากถังแก๊สอะเซทิลีนก็จะเข้ามายัง วาล์วหรือลิ้นกันกลับเช่นเดียวกันซึ่งใช้สัญลักษณ์เป็นสีแดงนะครับก่อนที่แก๊สอะเซทิลีนจะเข้าไปยังห้องผสมแก๊สบริเวณนี้ได้ก็จะมีวาล์วควบคุม เช่นเดียวกันกับ นะครับวาล์วควบคุมแก๊สออกซิเจนนะครับ เพื่อควบคุมให้แก๊สอะเซทิลีนเข้ามายังห้องผสมนะครับ แล้วก็ยังมายังหัวเชื่อมแก๊สนะครับแล้วก็เป็น ทิปเชื่อมแก๊สนะครับซึ่งจะ มีหลายขนาดด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของชิ้นงานที่จะนำไปเชื่อมแก๊สนะครับ ส่วน ประกอบอีกอันนึงนะครับจะเป็นถัง แก๊สอะเซทิลีน นะครับเช่นเดียวกันครับถังแก๊สอะเซทิลีนก็จะประกอบไปด้วยตัวถังนะครับมีวาล์วปิดเปิดแก๊สภายในถังนะครับมีเกจ สองลักษณะเช่นเดียวกันนะครับก็คือเกจที่วัดปริมาณแก๊สอะเซทิลีนภายในถังตัวนี้นะครับส่วนอีกตัวนี้เป็นเกจเพื่อใช้ปรับค่าแรงดันที่จะเอาไปใช้งานโดยมีวาล์วสีแดงนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับค่าแรงดันแก๊สอะเซทิลีนเพื่อเอาไปใช้งานสายนะครับของแก๊สอะเซทิลีนนะครับจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งต่อมายัง วาล์วกันกลับเช่นเดียวกันนะครับวาล์วกันกลับของแก๊สอะเซทิลีนจะใช้สีแดงนะครับผ่านมายังอุปกรณ์ นะครับ หัวเชื่อมแก๊สแล้วก็มายังทิป นะครับ ส่วนประกอบของเครื่องเชื่อมแก๊สตรงนี้นะครับก็เป็นจะเป็นส่วนประกอบที่ เหมาะที่จะใช้งานนะครับในลักษณะของการใช้งานที่เป็น โลหะที่จะไปเชื่อมแก๊สนะครับ ปกติแล้วส่วนประกอบยังไม่หมดนะครับส่วนประกอบที่จะไปใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ยังคงมีอุปกรณ์อื่นๆประกอบไปด้วยนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆนั้นได้แก่นะครับ ตัวจุด ไฟนะครับหรือตัวจุดแก๊ส นะครับ ตัวนี้นะครับส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ประแจที่ใช้ในการ ขันเข้าและคลายออกของอุปกรณ์ต่างๆนะครับในส่วนของถังแก๊สทั้งแก๊สออกซิเจนนะครับและแก๊สอะเซทิลีนนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือว่าข้อต่อ นะครับอุปกรณ์ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่า หัว ทำความสะอาดหัวเชื่อม แก๊สนะครับ นะครับจะมีลักษณะเป็น หลากหลายลักษณะด้วยกันนะครับคล้ายๆกับตะไบนั่นเองนะครับก็จะมีลักษณะเป็นทั้งแบบแบนและก็แบบที่เอาไว้ใช้สำหรับ ทำความสะอาดหัวทิปนะครับของ ตัวเชื่อมแก๊สนะครับ อุปกรณ์ถัดไปนะครับเป็นแว่นตาที่ใช้สำหรับการเชื่อมแก๊สที่จะป้องกันแสงที่เกิดขึ้นจากการจุดเปลวแก๊สนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องมือนะครับเครื่องมือหนังที่ใช้สำหรับงานเชื่อมแก๊สสามารถป้องกันความร้อน นะครับได้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบการรั่วของแก๊สก่อนการใช้งานซึ่งทุกครั้งก่อนที่เราจะใช้งานเครื่องเชื่อมแก๊สอะเซทิลีนจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องตรวจสอบ ก่อนนะครับว่า อุปกรณ์แก๊สทั้งออกซิเจนและอะเซทิลีนเนี่ยมีการรั่วตามจุด ข้อต่อต่างๆหรือไม่นะครับ จะได้แก้ไขได้ทางถูกต้องนะครับ แล้วก็จะมีผ้านะครับเพื่อใช้สำหรับเช็ดทำความสะอาด ก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะครับ นะครับอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันนึงที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ตัวควบคุมการเปิด ปิดแก๊สอะเซทิลีนตัวนี้นะครับ ทุกครั้งที่จะใช้งานต้องนำอุปกรณ์ที่สำหรับ เปิด ปิดแก๊สอะเซทิลีนนะครับคาไว้ค้างไว้ ในลักษณะแบบนี้ตลอด สำหรับส่วนประกอบที่จะนำไปใช้งานในการ เชื่อมแก๊สด้วยชุดเชื่อมแก๊สอะเซทิลีนนะครับลักษณะงาน มีด้วยกันอยู่สองลักษณะนะครับลักษณะอย่างแรกเนี่ย ถ้าหากเราจะเชื่อมติดชิ้นงาน ให้เข้าด้วยกันโดยไม่ใช้ วัสดุที่มาหลอมละลายเพื่อให้การติดก็สามารถที่จะทำได้ ส่วนอีกลักษณะหนึ่งที่ต้องและจำเป็นที่จะต้องใช้ ลวดเชื่อม แก๊สอะเซทิลีนเพื่อจะนำไปใช้ในการหลอมละลายโลหะให้ติดกัน โดยทั่วไปแล้วที่ถูกนำมาเลือกใช้จะใช้ขนาด หนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งมิลลิเมตรนะครับผม การเปิดปิด เครื่องเชื่อมแก๊สอะเซทิลีนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะเปิด วาล์วของแก๊ส ถังอะเซทิลีนนะครับ โดยที่ จะใช้วิธีเปิดวาล์วนะครับ ด้วยประแจเปิดวาล์ว เปิดวาล์วประมาณ หนึ่งส่วนสี่ รอบนะครับ ซึ่งมาตรวัดความดันจะมีหน่วยวัดความดัน เป็นสองลักษณะนะครับ ถ้าเป็น ลักษณะที่ มาตรวัดที่มีสีดำนะครับ จะบ่งบอกหน่วยวัดเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร แต่ถ้าเกิดเป็นสี ส้มนะครับ จะเป็นหน่วยวัดของปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งปริมาณของแก๊สในขณะนี้นะครับของถังที่มีอยู่ จะมีค่าอยู่ประมาณ สาม กิโลกรัมต่อตารางเซน นะครับ หรือประมาณ ยี่สิบ ปอนด์ ต่อตารางนิ้วนะครับ ส่วนเกจอันที่สองนะครับเป็นมาตรวัดความดันที่ จะใช้สำหรับวัดความดันใช้งานของแก๊สอะเซทิลีน ซึ่งเราจะ ปรับด้วยวาล์วตัวนี้โดยหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ จนกระทั่งเข็มของมาตรวัดความดัน ใช้งานของแก๊สอะเซทิลีนไปอยู่ที่ประมาณนะครับ ห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นะครับ หรือประมาณ ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัมต่อตารางเซน นะครับ หลังจากนั้นไปที่ถังแก๊สออกซิเจนนะครับ โดยการเปิด วาล์วที่ถังแก๊สออกซิเจนนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง รอบครึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้สังเกต ที่มาตรวัดความดันตัวแรกจะเป็นตัวบ่งบอกว่าปริมาณของแก๊สออกซิเจน จะมีอยู่เท่าใดนะครับ หน่วยวัดเช่นเดียวกันกับมาตรวัดความดันของ อะเซทิลีนนะครับ ขณะนี้ปริมาณของแก๊สออกซิเจนในถัง จะมีค่าอยู่ประมาณ สิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ มาตรวัดตัวที่สองเป็นมาตรวัดความดันที่จะปรับตั้งใช้งาน ในส่วนของ แก๊สออกซิเจนนะครับโดยการ หมุนวาล์วเปิดความดัน นะครับหรือวาล์วควบคุมความดันการใช้งานนะครับให้หมุนไปทางด้านขวาจนกระทั่งปริมาณของมาตรวัดความดันขึ้นไปที่ ห้าสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับหรือประมาณ สี่ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะใช้งานเครื่องเชื่อมแก๊สอะเซทิลีน เครื่องเชื่อมแก๊สอะเซทิลีนนะครับเราจะต้อง ทำการตรวจสอบ การรั่วก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับโดยที่เราจะมีอุปกรณ์ที่เตรียมนะครับมีผ้านะครับทำความสะอาดและ ฟองสบู่นะครับเพื่อตรวจสอบการรั่วนะครับโดยที่การตรวจสอบก็จะเป็นตามข้อต่อและสายนำแก๊สนะครับหรือสายยางไปยังทอสนะครับแล้วก็